สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอ่านนิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะกันนะ เริ่มต้นเลย เด็กเลี้ยงแกะ กันละครั้งหนึ่ง มีหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีเด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่ง ทุกวันเด็กเลี้ยงแกะคนนี้ จะต้องต้อนฝูงแกะของตนออกไปหากินหญ้าที่ชายป่าอยู่เสมอ และเมื่อเขาได้นำฝูงแกะมาถึงที่ชายป่าแล้ว ก็จะต้องนั่งเฝ้า เพื่อคอยปกป้องไม่ให้แกะเป็นเหยื่อของหมาป่า จนกว่าแกะทั้งฝูงจะกินหญ้าเสร็จ นี่ฝูงแกะของเขานะคะ วันหนึ่งจึงคิดหาเรื่องสนุกๆ เพื่อความสนุกสนานจึงแกล้งร้องตะโกนขึ้นด้วยเสียงอันดัง พร้อมทั้งวิ่งอย่างตระหนกตกใจเข้าไปในหมู่บ้าน ปากก็ร้องตะโกนโหวกเวกไปตลอดทางว่า ช่วยด้วยจ้า ช่วยด้วยจ้า หมาป่ามากินแกะแย้ว มากินแกะแล้ว ช่วยด้วยเจ้าค่ะ พวกชาวบ้านเมื่อได้ยินว่ามีหมาป่าออกมา ดังนั้นจึงพากันวิ่งเข้ามาจะช่วยพร้อมด้วยอาวุธต่างๆ แต่แล้วเมื่อวิ่งมาถึงที่ฝูงแกะอยู่นั้นก็ไม่พบหมาป่าอยู่ที่ไหนเลยสักตัวเดียว มองเห็นแต่พวกแกะกำลังเล็มหญ้ากินอย่างสบายใจ เด็กเลี้ยงแกะหัวเราะชอบใจที่สุดที่หลอกทุกคนได้ ชาวบ้านพากันยืนงงกัน นี่ดูสิเนี่ย ดูสิเนี่ย เด็กเลี้ยงแกะหัวเราะ ชาวบ้านก็งงกันใหญ่ ชาวบ้านพากันยืนงงกันและเมื่อรู้ว่าถูกเด็กหลอก ต่างก็โมโหกันอย่างมาก เพราะต้องเสียเวลาทำงานของพวกเขา เด็กเลี้ยงแกะเมื่อหลอกใครๆได้สำเร็จ ก็ให้เป็นรู้สึกสนุกสนานเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นเขาก็ยังแกล้งหลอกแบบเดิมให้ชาวบ้านพากันวิ่งหน้าตื่นเข้ามาช่วยอีก 2-3 ครั้ง จนกระทั่งวันหนึ่งมีหมาป่าไล่จับกินแกะของเขาจริงๆ คราวนี้เด็กเลี้ยงแกะตกใจหน้าซีด วิ่งร้องเสียงหลงขอร้องผู้คนช่วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย หมาป่ามากินแกะแล้ว ช่วยด้วยเจ้าค่ะ เขาตะโกนร้องขอความช่วยเหลือจนคอแหบ คอแห้งไปหมด แต่ชาวบ้านที่ได้เคยถูกหลอกอย่างนี้มาแล้วหลายหนไม่สนใจละ เดินหนีกันไปหมดทุกคน หมาป่า